มึงมาคนเดียว
เฮ้ย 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 ทำไมไม่ทำ
โอ้ย
เฮ้ย ทำอะไรไอ้ท่าน เฮ้ย มึงสั่งใครมาเปียกจัดการมัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย มึงสั่งใครมา
โอ้ย
จัดการมันไอ้เปียก
มึงไม่พาคนมาเยอะๆวะ
มึงเอาใครมา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึงเอาใครมา
เฮ้ย หยุด
ครับทุกคนก็ต้องขอทักทายทุกคนกันอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยผมกับเจ้าเปียงเนี่ยได้แยกทางกับแดงมาได้สักพักแล้วนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมกับเจ้าเปียงเนี่ยกำลังจะเดินทางไปหาไอ้ชั่วที่ผมเนี่ยได้ทำการขังมันไว้นะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าเปียกได้ไปดูด้วยใช่ไหมเปียก
ใช่ครับ
ครับทุกคน เมื่อวานเนี่ยเจ้าเปียกได้เข้าไปดูไอ้คนชั่วที่ผมขังไว้นะครับ และผมกับเจ้าเปียกเนี่ย เปียก
ครับ
เอ็งว่าแดงเนี่ยจะเดินมาทางมาถึงเราเมื่อไรกัน เอ็งว่า
ผม นั่นไงเสียงป้าผมมาแล้ว
พูดยังไม่ทันขาดคำได้ยินเสียงแล้วนะครับ ว่าไง อยู่นี่ อยู่นี่
ป๊า
นู่นนะครับ เสียงแดงเนี่ยมาแล้วนะครับ พูดยังไม่ทันขาดคำเลย
โทษทีครับลุงผม
ไม่เป็นไร
นานไปหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาไงครับ
นี่นะครับมา
สวัสดีครับ
ถึงแล้วนะครับ
เอาไงก็เข้าดีอะลุง ราชา คนที่ดูแลเมืองลุงอยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยว ไปถึงที่มันเนี่ย เดี๋ยวยังไงเนี่ยค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้เนี่ยลุงยังคิดไม่ออกเลย ว่าจะทำกับมันยังไง ทำไปก็เป็นบาป แต่สุดท้ายลุงก็ต้องทำอยู่แล้ว
ไปลุง
เดี๋ยว เป็นว่าเราไปกันเลยดีกว่า
ไปกันเลยทุกคน
เดี๋ยวไปเจอกันที่ ผมสอนในคนนั้นไว้นะครับ เราไปกันเลยจะดีกว่า
ใช่ครับ
เปียกจำที่ซ่อนได้ไหมครับ
จำได้ครับ
โอ้ทุกคนตรงนี้มีรอยเท้าหมูป่าเยอะมากเลยนะครับนี่ เป็นรอยเท้าเก่านะครับช่วงน้ำซ้อลงมา นี่ครับเป็นรอยเท้าหมูป่าทั้งนั้นเลยนะครับ หลายรอยมาก เชื่อว่าหมูป่าน่าจะลงมากิน น้ำที่นี่นะครับหรือว่าลงมาเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย โอ้ลุงเมื่อกี้โชคร้ายมากลุง โดนผึ้งต่อยโดนผึ้งต่อยไปด้วย
ใช่เลย
ใช่ครับ
เดินยังไงโดนผึ้งต่อยตามต่อยละ
ผมก็ยืนเฉยๆอะอยู่ๆมาต่อยผมเฉยเลย
โอ้แย่เขาแล้ว
โอ้ทางรกมากเลยนะลุง
ที่เนี่ย
ทางรกจัดเลยอะ
ที่หลบซ่อนดีมากเลยนะลุงชัย
ใช่
เหมาะกับเป็นที่หลบซ่อน
โอ้ ทางรกนิดหนึ่งนะครับ ชันมาก
ใส่ไม่ทิ้งไว้นะลุงชัย
เนี่ย
ครับ
เอ็งไปลากคอมันมาเลย
ได้ครับผม
เสียงอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เหมือนเสียงแก้งเลย ลุงชัยได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
เสียงเก้ง
น่าจะเป็นเสียงเก่งนั่นแหละ
จะเป็นเสียงเก้งเมื่อกี้ นั่งรอ เจ้าเปียกกันไปก่อนนะครับ
วันนี้เนี่ย สงสัย จะเป็นวันที่ มีอะไรแปลกๆเข้ามาให้เราเห็นเยอะเลยนะ หรือว่า
ใช่ครับ
เราต้องตั้งรับมือให้ดี ตอนนี้เนี่ยลูกน้องมันกำลังตามหาตัวมันเนี่ย ให้ว่อน แล้วตอนนี้เนี่ยลุงคิดว่า มีคนบางคนเนี่ย กำลังจะเดินมาใกล้เรา ไม่ช้าก็เร็ว เขาอาจจะเข้ามาใกล้ถึงตัวเรา อย่าประมาทเด็ดขาด
ลุงหมายถึงว่าคนของราชาใช่ไหม
ใช่แล้ว
ที่เราจับตัวมา
ตามนั่นแหละ
โอ้ เขาจะมาใช่ไหมครับลุง
ไม่ช้าก็เร็ว
โอ้ทุกคน ลุงชัยบอกว่าลุงชัยสัมผัสได้ว่า คนของราชานะครับราชาชั่วนะครับในเมืองลับแลจะมาตามหาตัวมัน ลุงมันเปียกมาแล้วนะครับ
นั่งดูตรงนี้แหละ ลากมันมาเลย เจ้าเปียก
มึงจะพากูไปไหนอีกวะ
อ้าวลุงให้มันใส่เสื้อผ้าดีจังอะ
แต่เปลี่ยนเสื้อให้มันตัวเดียว ลุงเนี่ยรับกับกินตัวมันไม่ได้ กินตัวของมันเหม็นเกิน
กูหิว เอาข้าวให้กูกินหน่อย
ไม่สมควรได้กิน
คงจะไม่ได้หรอกนะ
นั่งลง
ทำไม
โอ้ลุงเปลี่ยนเสื้อผ้าให้มันดีแท้ล่ะ
ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอก
เฮ้ย ทำไมพวกมึงไม่ฆ่ากูไปสักทีวะ
ก็จะเก็บไว้
กูเนี่ยจะให้มึงตายอย่างทรมาน ให้ถึงที่สุด
แล้วถ้าฆ่าเองไปแล้วจะเห็นคนในเบื้องหลังปะล่ะว่าใครร่วมมือกับเองบ้าง
ใช่แล้ว ของพวกนี้เนี่ย มันต้องรอกัน เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงสั่งใครมาเปียกจัดการมัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงสั่งใครมา
โอ้ย
จัดการมันไอ้เปียก
มึงไม่พาคนมาเยอะๆวะ
มึงเอาใครมา เฮ้ย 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 มึงเอาใครมา
เฮ้ยหยุด
ออกมาแล้ว
นั่งมันมาเปียก
เฮ้ย
คิดจะเล่นไหมนะมึง
จับไว้ลุงจับไว้
แทนที่มึงจะพามาหลายคน
เฮ้ย
จัดการมาเลยลุงชาย
มึงสั่งใครมา ผมรู้นะ ผมรู้มาโดยตลอด
โอ้ทุกคนกำลัง
เรื่องของมึงเนี่ย
เข้าไปช่วยเปียกเลยนะครับ แต่ว่าเปียกเอาคนเดียวอยู่เลยทุกคน
เอ้ยมึงคิดยังไง
อะไร
มึงมาคนเดียว
ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ทำเฮ้ย ทำไม มันเป็นพ่อมึงยังไง ฮะ
เปียกขอดูหน้ามันหน่อยดิลุงแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมมา ผมไปดูไอ้คนนั้นก่อน
นั่นมึงได้ยินไหม มึงมาคนเดียวมาทำอะไร
ปล่อยลูกพี่กู ไปไหนท่าน
แกเป็นใคร
น่าจะเป็นคนของไอ้นี่นะ ดูท่าแล้ว
มึงคิดจะทำอะไรกับหัวหน้าของกู นั่นมันลูกพี่กูนะ
เงียบปาก
หรือว่านายท่านกู นั่นมันหัวหน้ามึงใช่ไหม
เงียบปาก
นายท่านกูต่างหาก
เฮ้ย เฮ้ย
ปล่อยนะ
เปียก
เว้ย
เดี๋ยวเราปล่อยมันไปบอกมันว่า ไอคนที่ร่วมมือกับไอเนี่ย เดี๋ยวมึงไปไหนก็ไปเลยนะมึงไปบอกมันด้วยคนที่ร่วมมือกันเนี่ยพวกกูรออยู่นี่มาหาพวกเราด้วย
มึงไปนะ ไป
พวกกูรออยู่นี่นะ
ไปโอกาสนี้ไป
ไม่ไป
มึง
ทำไม
ไปบอกไอ้พวกที่ร่วมมือ
มันเป็นพ่อมึงยังไง ฮะ ไม่ไป
กลับไปบอกด้วยนะใครที่ร่วมมือเรารออยู่นี่ เรียกมันมา
ฆ่าพวกมึงให้หมดเลย
เงียบเฮ้ยเฮ้ยเงียบเงียบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คิดว่ามีเยอะแล้วกันเหรอฮะ
เงียบปากนรก
พ่อกูเจ็บ
ไม่ กูเจ็บแล้วไงกูไม่ได้เจ็บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ลุงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันตาย ปล่อยมันไปก่อน
อะไร
ลุงยังไม่ต้องทำมัน เดี๋ยวมันตาย
ใครบ้างที่ร่วมมือ
เมื่อกี้น่าจะเป็นคนในเมืองมันนะ
เดี๋ยวพวกมึงก็รู้ มึงให้มันไปตามมาไม่ใช่เหรอ
เช่นมันไอ้เปียก
เมื่อกี้ก็
เช่นมัน
โอ้ย
ปล่อยมันไปเลยนะทุกคนไม่งั้นไม่มีใครรู้นะว่าอยู่จุดเนี้ย
หวังว่าเดี๋ยวมัน
ไม่งั้นเราจะไม่ได้ตัวคนที่อยู่เบื้องหลังแน่นอน
จบอยู่ตรงนี้ แต่เราไม่รู้ความจริง
ใช่
แต่มึงจะทรมานกูไปถึงไหน
เราจะรอดู
จะฆ่าก็ฆ่าเลย
ใครอยู่เบื้องหลังมึงบ้าง ฮะ
กูบอกไปกูก็ตายอยู่ดี
ก็ต้องตายอยู่แล้ว
สุดท้ายแล้ว มึงก็ต้องตายอยู่แล้ว
ลุงแล้ว เมื่อกี้ผมฝากให้มันกลับไปบอกคนในเมืองมันผมทำถูกไหมครับลุง
เฮ้ย
ลุงผมทำถูกไหม
ไม่ผิดหรอก ให้มันมาดูเจ้านายของมันเนี่ย ได้ตายต่อหน้า
ผมว่าต้องมีคนบงการมันนะ
ใช่ มันต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง
แกคิดว่า ไอ้พวกนั้นมันรักแกจริงใช่ไหม
ลุงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมันตาย
แต่วันนี้ มึงไม่บอกก็ไม่เป็นไร แต่เดี๋ยว สุดท้ายแล้ว มึงก็ต้องเปิดปากบอกอยู่ดีไอ้เปียก
ครับ
ลากมันไป
ฆ่ากูเลย
กูไม่กล้า
มึงจะเอากูไปไหนอีก
คนของมึงก็หนีไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ไม่เห็นจะมาช่วยมึงเลย
มันก็โง่จริงๆที่มาคนเดียว
กลับไปอยู่ที่เดิม ไม่ต้องมีต่อรองอะไรทั้งนั้น
โง่อะไรขนาดนี้วะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอาข้าวมาให้กิน มึงยังตายไม่ได้
กูหิว มาตอนนี้
นั่นแหละนั่นแหละไอ้การมัน นั่นแหละ อย่างนั้นแหละเปียก มึงทำถูก
พรุ่งนี้กูเอาข้าวมาให้กิน ลุงแล้ว ปล่อยมันไปเมื่อกี้เราจะเกิดผลเสียอะไรไหมครับลุง
ไม่มีผลเสียอะไรใดๆทั้งนั้นแล้วเรามีแต่ได้กับได้เอ็งไม่เห็นเหรอ นั่นไง
ตัวประกันใช่ไหม
มันหนีไปไม่ได้แล้ว
คือเรามีตัวประกันใช่ไหมลุง
ใช่ เราทั้งหลาย ยังไงมันก็หนีไปไม่ได้ เรามีแต่ได้กับได้ ไม่ได้ส่งผลเสียอะไร
ลุง เรายังไม่รู้เลยนะว่าตอนนี้มันร่วมมือกับใครบ้างที่เป็นคนฆ่าเปียก คนที่วางแผนกับไอ้โผนบ้าง
ก็นั่นแหละ แต่สุดท้ายแล้ว ความจริงมันก็ต้องเปิดเผยไว้แดง
มันไม่ใช่แค่มันคนเดียวหรอกนะลุงผมว่าที่ร่วมมือ กับไอ้โผนะ
ใช่แล้ว น่าจะมีอีกหลายๆคนที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่แค่ไอ้เปียก
แล้วก็ มันฆ่าคนในเมืองลุงด้วยอ่ะโอ้โห ไอเนี่ยมันสั่งฆ่าแต่ผมว่า มันต้องมีคนสั่งมันอีกคนแหละลุง มันจะทำเองเหรอ
ใช่ เรื่องนี้ ต้องมีคนอยู่เบื้องหลัง แต่ลุงอยากจะบอกเองว่า ปืนพวกนี้เนี่ยน่าเอาไปเผาศพไอ้หมอนั่นมา
แล้วอย่างนี้จะมีคนมาช่วยมันไหมอะลุง อันนี้ก็ หลายวันมากแล้วนะผมยังไม่เห็นใครมาช่วยมันเลย
สงสัย มันน่าจะกลายเป็นหมาหัวเน่าแล้วแหละ ไม่มีใครเอามันไง
แต่ไม่แน่ที่เราส่งไอ้ตัวไอ้คนเมื่อกี้ไปอ่ะ ไม่แน่มันอาจจะไปเรียกคนมาช่วยนะลุง
ก็ต้องรอดู
เราต้องตั้งรับไว้อย่างดีเลยแหละ
ว่าจะมีสักกี่ตัว ที่คอยมาช่วยไอ้หมอนี่
โอ้ย นี่มันเลวทราม เลวจริงๆ
เปียก จับมันไว้ก่อนเดี๋ยวลองถามมัน อีกสักครั้งหนึ่งเผื่อว่ามันอาจจะตอบ
จริงๆแล้ว
เฮ้ย
ยิ่งเจ็บยิ่งสะใจ
มึงจะบอกได้ยังว่ามึงร่วมมือกับใคร ถ้ามึงบอก กูจะเลิกทรมานมึง
จะบอกหรือไม่บอก ปืนนี่ถ้าเข้าหัวทีน่าจะสลบ
แล้วกูจะบอกมึง
ฟาดไปเลย
เฮ้ย
รอลุง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาข้าวมาให้กินนะ มึงคิดว่าใครจะมาช่วยมึงไหม
ตรงนี้ ไอ้คนเมื่อกี้ แต่เรากำลังจะเรียกพวกมา
มึงคิดว่าพวกมันรักมึงจริงเหรอ
ใครจะมาหามึงเจอวะ
เออ
เออ
ป่าแบบนี้ใครจะมาหาเจอ
กูถามมึงหน่อย มึงคิดผิดแล้ว
ไม่แน่ว่าอาจจะออกมานะครับคนในเมืองของเขา แล้วก็ผมอยากรู้อย่างเดียวนะว่าใครเป็นคนร่วมมือกับ เขานะ อยากรู้มากนะครับที่แบบ ทำร้ายนะครับฆ่าชีวิตเจ้าเปียกไปนะครับแล้วก็ฆ่าคนในเมืองลุงนะครับ ถ้าเป็นเขาคนเดียวผมเชื่อว่าไม่แน่ไม่ใช่หรอก
ทำไม
มันต้องมีคนร่วมมือด้วยแน่นอนนะครับ
เอามือสิ
มึงจะบอกได้ยังวะสรุป
มอง หลายๆ
เฮ้ย มึงจะบอกหรือไม่บอก
มึงโดน
ฮะ
บอกแล้ว
พูดสิ
พวกคนชุดดำ
พูด ฮะ
กูจ้างมันมา เพื่อให้มาเด็ดหัวไอ้ชัย
จะมาเด็ดหัวกูเหรอ มันจะเด็ดหัวกู หรือว่ากูเนี่ยจะเด็ดหัวมันวะเฮ้ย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 
อะไรนะลุงเขาบอกว่าเขาจ้างใครมาเด่นหัวลุงนะ
มันจ้างคนเนี่ย มาเด็ดหัวลุง
ใครอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใคร
แต่นี่เนี่ยมันเป็นคนบอกจากปากมันเอง ว่ามันจ้างคนมาเด็ดหัวลุง
แล้วเป็นใครคนที่มันจ้างอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงจ้างใครวะ
มึงจ้างใครสรุป
คนที่ตามล่าพวกมึงอยู่ไง
ฮะ จะบอกหรือไม่บอกฮะ ฮะ เปียก
ครับ
เอ็งลองเข็นมันอีกทีหนึ่ง
จะถามเป็นครั้งสุดท้าย ว่าใคร แกจ้างใครมา
คนชุดดำไง
โจรชุดดำเหรอ
ที่ล่าหัวไอ้ชัยอยู่ในตอนนี้
อ๋อ ไอพวกโจรชุดดำมันก็ร่วมมือกับ เองใช่ไหม
กูจ้างพวกมันมาเอง เพื่อจะมาตามล่าไอ้ชัย
ตอบได้ดีมากเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอาข้าวมาให้กิน แต่ว่ากูยังไม่ปล่อยตัวมึงไปหรอกเพราะว่ามึงทำชั่วไว้กับชาวบ้านเยอะ
เปียก
ขอทีสุดท้ายนะ เอาไปเก็บเลยไหมลุงชัย
เปียก เดี๋ยวเปียกเอามันไปเก็บเลย
ลากตัวมันไปเลย อยู่นานๆกูเริ่มเหม็นหน้ามันแล้ว รีบใส่หัวไปซะ ไป ไป
เดี๋ยวให้เจ้าเปียกล่างมันไปเก็บนะครับ พรุ่งนี้ก็จะต้องเตรียมการไว้อย่างดีแล้วแหละมั้งลุง
ใช่
เพราะว่าไอ้นั่นมันไปบอกเราอาจจะได้ตัวคนที่ร่วมมือกับมันด้วย
ใช่แล้ว ไอ้เปียกอย่าประมาทมันนะ
ครับผม
เอายังไงต่อดี
เราก็ไปรอเปียกไหม
กลับกันเลยไหม
เข้าไปขึ้นไปรอเปียกข้างบนไหมล่ะ
นั่นแหละ
ลุง แล้ว พรุ่งนี้เราน่าจะต้องเตรียมการไว้อย่างดีเลยนะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าถ้าไอ้หมอนั้นไปบอกพรุ่งนี้เราอาจจะได้เจอพวกคนที่ร่วมมือกับมัน
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเตรียมการอย่างดีนะทุกคน ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันรู้จุดแล้วนะว่า เราอะเก็บ ไอ้นี่ไว้ไหนนะครับ แต่ว่าพรุ่งนี้เราจะไม่เก็บไว้ที่นี่นะ เราพยายามนะจะเปลี่ยนทิศหน่อยนะจะเปลี่ยนที่ซ่อนตัวหน่อย แล้วก็เราจะมาแอบดูนะว่าจะมีคนตามมาช่วยมันหรือเปล่านะครับทุกคน เอาละทุกคน เดี๋ยวผมกับลุงชัยนะครับ คงจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับ นะเดี๋ยวขึ้นไปรอเปียกแล้วก็เดี๋ยวกลับพร้อมกันแล้วนะครับ ทุกคน ก็วันนี้เหมือนได้รู้แล้วนะครับ ว่ามีใครร่วมมือมันกับมันบ้างนะครับ ที่รู้ๆเลยมีโจรชุดดำใช่ไหมลุงชัย
นั่นแหละ
ที่มาเด็ดหัวลุงชัยแต่ว่าเด็ดไม่สำเร็จทุกคนมันมีโจรชุดดำ นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวได้รู้อีกพรุ่งนี้ถ้ามีใครมาช่วยมันเดี๋ยวได้รู้เลยนะว่าใครอะร่วมมือกับมันบ้างนะครับ เรื่องสารเลวทั้งหมดนี้ จะถูกเปิดเผยนะครับ เชื่อว่ามันคงไม่ปล่อยให้มันอดตายหรอกทุกคนมันต้องบอกความจริงนะครับ แน่นอน อ่ะเดี๋ยวไปกันก่อนทุกคนไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายทุกคน